จะรู้ได้ไงนะคะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคือสิ่งที่ใช่นะคะหลายคนก็คือนึกไม่ออกเหมือนกันว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันอยากเกิดมาทำมันหรือเปล่านะคะหลายคนก็ทำเพื่อแลกเงินหรืออะไรนี่นั่นเนาะแต่คุณต้องให้ เวลากับตัวเองเนาะรักตัวเองให้มากพอที่จะรู้ว่านี่คือสิ่งที่ใช่ในชีวิตของคุณหรือไม่ด้วยการทำไมรู้ไหมสังเกตเลยว่าคุณทำแล้วคุณรักหลงไหลมันหรือไม่ถ้าคุณทำสิ่งนี้แล้วรักหลงไหลมันอยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากทำให้มันประเสริฐอยากจะทำให้มันเป็นได้ดั่งใจฉันฉันหลงรักและ in love กับมันมากนะเวลาคุณมี choice ข้อนี้คุณก็รู้ได้เลยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ใช่ในชีวิตของคุณนะ อย่างไรก็ตามไม่มีประโยชน์ที่คุณจะทำในสิ่งที่ไม่ใช่ถูกไหมเพราะนั้น มันเป็นความรักเหลือเฟือแล้วมันเป็น คุณจะรักตัวเองมากเวลาที่คุณทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็หลงไหลกับมันนี่แหละคือสิ่งที่ใช่คืองานที่ใช่ในชีวิตของคุณนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะนี่ก็เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมากก็คือคุณรักและหลงไหลกับมันนะคะ อ่ะเพจครูพลอยไพลินอินสไปร์ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็รักมากบ๊ายบายทุกคนเย้
ร้านนี้ก็ขอโทษค่ะร้าน